ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตาม ช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล วันนี้ ก็ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ก็มีเหรียญมาให้ ท่านผู้ชมดู แล้วก็ มี ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญ สี่เหรียญนี้ นะครับ ห้าบาทแล้วก็สิบบาท วันนี้ก็ พบกันวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้า ก็มี ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญ ซึ่ง ทางช่องของเราก็ พยายามค้นหา ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญแต่ละปีพศ มาให้ท่านผู้ชมท่าน มาให้ท่านผู้ชม แล้วก็ เอฟ ซี ได้รับรู้ เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญ นะครับ ถ้า ทางช่องของเราพบเจอก็นำมาพูดคุยกันนะครับ เหรียญทั้งสี่เหรียญนี้นะครับ มีทั้งความแตกต่างแล้วก็ความหายาก นะครับ ก็มีการ เล่นกันด้วยเป็นบางกลุ่ม บางเหรียญ บางปีพศ บางชนิด บางแบบบางประเภท นะครับ ทางช่องของเรานี่ ไม่ใช่ นักสะสมนะครับ แต่เป็นนักค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ พบเจอ ก็นำมาให้ข้อมูล ท่านผู้ชมนำมาให้ข้อมูล เอฟ ซี โดยเฉพาะ ถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชม คัดเหรียญ นะครับ ก็ดู รายการเหรียญจากทางช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญนี่ไม่ผิดหวัง นะครับ ได้ข้อมูล นะครับ ก็มาเริ่มต้นตั้งแต่เหรียญห้าบาทนะครับ ก็ไปดูกันเหรียญห้าบาทแบบ แบบนี้ นะครับ ท่านผู้ชมจะมีข้อมูลไหม แล้วข้อมูลที่ท่านผู้ชมมี ตรงกันไหมกับทางช่องของเรา นะครับ เป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ ด้านหน้าก็จะ เขียนคำว่าภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่เก้า พระบรมรูปเป็นพระเศียรเล็ก นะครับ ขอบฟันเฟืองก็จะเป็นสีทองแดง ก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังคำว่าประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชนิดห้าบาท ก็มี รูปวัด วัดนี้ก็ไม่กล้าจะเรียกนะครับ กลัวผิด นะครับ เพราะว่า ทางช่องของเรา ก็ยังไม่ชำนาญการเกี่ยวกับวัดนะครับ ไม่ทราบว่าจะ เป็นวัดเบญจมะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าผิดก็ขออภัย นะครับ เหรียญนี้นะครับ ห้าบาทรุ่นเก่า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้ เราค้นพบ ความแตกต่างของเหรียญห้าบาทปีพศนี้ มีอยู่ทั้งหมดสามบล็อก นะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นบล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดาก็ เราไม่มีมาเปรียบเทียบนะครับ เราไม่มีมาเปรียบเทียบ ส่วนบล็อกที่สอง นะครับ บล็อกที่สองก็เป็นบล็อกคางหนา บล็อกคางหนานี่ คางหนาหรือว่าคางซ้อนนั่นแหละนะครับ บล็อกคางหนาค่ะ ก็จะมีช่องช่องหนึ่ง เขามีออเดอร์รับซื้ออยู่เป็นช่วงเป็นช่วง นะครับ แล้วก็บล็อกนี้ก็เป็นบล็อกที่สาม นะครับ บล็อกคางหนาจะเป็นบล็อกที่สอง ต่อจากบล็อกธรรมดา บล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกที่สาม บล็อกนี้ ทางช่องของเราเรียกว่าบล็อกขอบ slope นะครับ ก็ดูนะครับขอบ ขอบจะเป็น slope แบบนี้นะครับ สวยงามมาก นะครับ นักสะสมก็ ถ้าคน เขาชอบเขาก็เก็บ นะครับ ดูมันแตกต่าง เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปถ้ามีโอกาส ก็จะนำแบบธรรมดาและแบบคางหนามาเปรียบเทียบ ทั้งสามเหรียญเลยให้ท่านผู้ชมดู นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับสวยงามบล็อกขอบ slope นะครับก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับ แต่ทางช่องเรา ไม่ได้สะสม นะครับเป็นนักค้นหาข้อมูล นะครับหรือว่าถ้า เอฟ ซี หรือว่าท่าน ที่เป็นนักสะสมชอบ นะครับ ก็ให้หา ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม นะครับติดต่อเข้ามาก็จะค้นหาแล้วก็จะหาให้ นะครับ นี่ก็คือห้าบาท ก็มาดูสิบบาทต่อนะครับ สิบบาทเหรียญนี้นะครับ เป็นปีสี่สอง เหรียญสิบจำนวนหนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญ หนึ่งหมื่นบาท เอ้ยขออภัยครับ จำนวนหนึ่งหมื่นบาทที่แลกมาคัดนะครับ เหรียญสิบ ก็เจอปีสี่สองเหรียญเดียว ขออภัยครับเจอปีสี่สองกับปีห้าสาม นะครับจำนวนหนึ่งหมื่นบาทเหรียญสิบจำนวนหนึ่งหมื่นบาท แลกมาคัด ก็เจอ ปีสี่สองกับปีห้าสาม สองเหรียญเท่านั้นนะครับเป็นปีพศผลิตน้อย ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับ เจอปีพศหาหายาก สองเหรียญ สำหรับ แลกมาหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แล้วก็เจอ แบบ มีเรือของปีสี่เก้าอีกหนึ่งเหรียญ นะครับ ก็เป็นเรือลำใหญ่นะครับเราถึงเก็บถ้าเรือลำเล็กๆเราไม่เก็บนะครับ ปีสี่เก้า เรือลำใหญ่ นะครับ ก็มีนักสะสม นะครับเขาชอบ เป็นบางเป็นบางกลุ่ม นะครับส่วนทางช่องของเราก็ หา เพื่อเตรียมพร้อม หากมีท่านผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน นะครับ สั่งเข้ามา ขอแบ่งปันเราก็ จะได้แบ่งปัน ทันท่วงที นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอนำ เสนอเหรียญห้าบาทสิบบาท เป็นเหรียญที่ หายาก นะครับ ผลิตน้อย ส่วนเหรียญห้าบาทจะเป็นเหรียญที่ผลิตมาก ผลิตเยอะ แต่ก็มีอยู่ทั้งหมดสามบล็อก ก็นำมาให้ข้อมูลท่านผู้ชมได้ รับชมกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปกับทางช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ